ตรงไหนเด้ตรงไหนเด้
ไม่ต้องรีบคนดู เลือกเลยเลือกเลยได้หมด
โอ้ด่านนี้กูไม่ถนัดด่านนี้ <laughs> ลงไหนเพื่อนโอ้ยเล็มนู้นเลยเหรอ
เอ้ยโอ้โหกูไม่ค่อยลงมาตรงนี้เอ้ยตรงนี้ก็ได้มาดิ
โอเคได้ ตรงนั้นกูไม่เคยไป
ตีหนึ่งสองตีลงขวาหมดเลยฟังกูลงขวาหมดลงขวาหมด
ขวาขวาได้ ตามมาตามมาตามมา
มีคนลงขวาตัวนึงล้มน้ำเงินอ่ะ
เห็นแล้วมันตรงบ้านโบสถ์ลงตรงโบสถ์
พี่อยู่ไหนกันครับพี่อยู่ไหนกัน
อุ้ย ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เห็นแล้วตัวน็อก ซ้ำให้แล้ว
เดินดิ
เห็นแล้ว ยิงได้แป๊บนึง พี่ไม่โดนว่ะหลังกล้องหลังกล้อง
กระสุน
ตาย
ตายตาย รอฝั่งตรงข้ามมาระวังฝั่งตรงข้ามมาระวังฝั่งตรงข้ามมา มึงรอดไหมนะฮัลโหล เลือดรอดไหมเลือดรอดไหมตอบกูหน่อย ฮัลโหลโทษที
ครับครับ
มึงรอดไหมเลือดอะเลือดมึงไหวไหมเลือดมึงไหวไหม
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับน่าจะไหวอยู่
เดี๋ยวกูช่วยไปเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
ครับน่าจะไหวอยู่ ได้ได้ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
หน้าลงหนึ่งหน้าลงหนึ่ง
โอเค ซ้ำได้ไหมซ้ำได้ซ้ำเลย อย่าเข้าไป
ทันพี่ทัน
เฮ้ยเบอร์สามมันเบอร์สามอย่าไปนะเมื่อกี้มันมีอะไรมันเบอร์สามในบ้านอีกตัวนึง อยู่ตรงนี้
ไอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอก่อน
อยู่ตรงนี้
ครับพี่
อยู่ตรงไหนตรงมาร์คเหลืองตัวนึง
ใกล้ตายแล้วพี่
มันวิ่งไปแล้วตัวนึงเห็นไหม หลังเนี่ยไอหลังตู้คอนเทนเนอร์
ขอบคุณครับผมครับ
วิ่งไปแล้วสองตัวเบอร์สามเห็นไหม
รอก่อนนี่ที่กูพูดไม่เนี่ย Tiger
เออ เบอร์สามน็อกแล้ว มันในบ้านชุบแล้วนะ
รอรอรอเดี๋ยวกูค้ำเข่าให้เดี๋ยวกูค้ำเข่าให้ใจเย็น
โอเค
ไม่เห็นว่ะ อะไรวะ
ในบ้าน
บ้านมา
ฟ้า
บ้านมา สองตัวนะในบ้านสองตัว
ปั๊มน้ำหมูปั๊มน้ำเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
สามเต็มตัวนะมัน
เวแล้วเวแล้ว
มันพันผ้าอยู่
ออกไปแล้ว น็อก อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งในบ้าน
มึงเดินดิมึงเดิน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สวย โอ้ยน็อก
น้องเลยน้องหนึ่ง
สวยเป็นหัวเลยจ้า
หลังหินหลังหิน
เดินได้เดินได้เดินกันเลยกูจะเอากูจะเอากูจะเอายังไงกูจะเอาที่เนี้ยเอาดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวออกซ้ายให้
อยู่หน้ากูตัวนึง
หลังมาตัวหลัง
สวย
หิมะกูตัวนึงหิมะกูตัวนึงวิ่งรอดหน่อยดิฮัลโหล Tiger วิ่งรอดดิ Tiger กูเอาให้
ได้ได้ได้
เอานะกูวิ่งนะ เนี่ยหินหน้ากูเลย เฮ้ยเอามันตายแล้วมันตายแล้วมันโดนไฟยิงมันตายแล้ว ฟังกูนะบ้านนี้มี
มาไหน เฮ้ยสโมกใครวะข้างหน้า
สโมกไอตัวนั้นอะ
หลังหินหลังหิน
กูยิง
หลังหินมาร์กเหลืองตัวหนึ่งนะ
มาสิเออเอาดิ
อุ้ย มาสิวะอุ้ย
พี่มันอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยสามไม่ได้ไหมล็อก
หลังหิน หลังหินไงตรงข้างบ้านอ่ะเห็นไหม มาร์กเหลืองอ่ะ
ยิงดิ
ไม่เห็นนะเบอร์สามหลังหินอ่ะข้างบ้านอ่ะ ไปไหนแล้ววะ
มาหินกูเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไม่น็อกอีกว่าโดนเมื่อกี้
ไป
เรียบร้อย
แต่โดนเข้าที่หัวว่ะแบบนั่งอยู่แบบหน้ามืดอะไรเงี้ย
โดดรถพี่โดดรถมันจะมืดเลยพี่
ไอเองก็พูดเกิน
หยอกหยอกหยอก
เราสายยิงอยู่แล้ว
ไปเมืองไปตรงไหนดี
ไปตรงที่มีเสียงปืนเนี่ย
พี่ครับผมอยากโบกอะพี่
อุ้ย
โอ้โห
เออเนี่ยกูหาอยู่
นี่
ไม่มียาน้ำอยู่
ไปโบกกับต้นไม้เลย
เดี๋ยวปั๊มน้ำหมดนี้
เอ้ยใครมีน้ำแบ่งบ้าง
อ่ะเดี๋ยวกูแบ่งให้ดูแบ่งให้
ผมแทบจะไม่มีละดาวบ่อยเกิน
อ่ะมา Tiger ลงมา Tiger มานี่ ไป
ไปขับ
โอ้โหเฮียมึงนั่งแดกในรถก็ได้เพื่อนเอ้ย
ไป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  ไหนอยู่ไหนกันจ้า
พี่ผมขอโทษด้วยนะว่าผมเป็นตัวถ่วงของทีมอะ
เออไม่ได้ว่า
เฮ้ยไม่
เอ้ยขวาขวา
ได้ไหม
เสียงยิงยิงยิง
N N N ไม่ได้ว่าเลย ปกติแหละมือใหม่ไหมทุกคน เฮ้ยซ้ายก็มีว่ะเฮ้ย270ก็มีนะ
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงตัวบ้านเดี๋ยวยิง ตัวบ้านอย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวอ้อมหลังให้ยิงฟรียิงฟรีแอบก่อนนะ
เดี๋ยวอ้อมมายิงฝั่งซ้ายให้ อุ้ยเฮีย มีหลังอีกเหรอ โอ้โห โอ้โหสเต็ปเทพ
ข้างล่างวิ่งมาขึ้นมาตัวหนึ่ง
ในบ้านตัวหนึ่งไง
ทาง W
พูดดีใจได้ยิงตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โหสพาว ไม่ให้ตัวเมื่อกี้ สวย อุ้ย
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เต็มหัวเลยไง
สวยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
บอกว่าอยากเต็มหัวเมื่อกี้เต็มเลย
ไม่มึงเอากูลงด้วยเพื่อน Tiger
ลงอยู่แล้วต้องห่วง มันดูดิ
มันโนวันใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเพื่อนกูมันโนวันใช่ไหมเพื่อน
อะ เออเดี๋ยวกูเขียนต้องชื่อเลยว่าเอออะไรนะ นักแข่ง
DAI_Cloudy ไงเพื่อน
อะไรนะ
เออนักแข่งตัว
นักแข่ง E-Sports มาแบก
เออเออสวยเพื่อน
มึงติดตามด้วยดิติดตามเพจกูยังเนี่ย
เอ้ยกูติดแล้ว
เหรอเออ
ช่องพี่เหรอพี่ช่องพี่ช่องอะไรอ่ะพี่
ก็เนี่ยเขียนชื่อเนี่ย Tiger TV อ่ะหาเพจอ่ะ หาเพจง่ายกว่าหาช่อง YouTube
อะไร เหรอพี่ช่องอะไรนะ
เออ เนี่ยตามชื่อเลย ชื่อตัวละคร
ตามชื่อ
ตัวละครอ่ะแต่ว่ามันไม่มีขีดนะมันเป็นเว้นวรรคไงไอ้ตรงทีวีอ่ะเว้นวรรคทีวีอ่ะ เออ
ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
เออหาหา YouTube หาใน Facebook อ่ะเป็นเพจอ่ะ เพจ มันเป็นรูปโปรไฟล์เป็นรูปตัวละครเอ้ยเป็นรูปตัวการ์ตูนผมสีทองอ่ะ ลงเลย
มึงเข้ามาใน Discord ดิ Tiger กูรอใน Discord ตั้งนานละ
ตอนนี้พี่ไลฟ์อยู่อ่ะพี่
Discord ครับ ไม่ได้ไลฟ์อัดอย่างเดียว
ดีใจอ่ะ
ดิ
โอ้ยได้เจอคนดัง
ไม่ดังโอ้ยเพจคนติดตามยังไม่ถึง1,000คนเลย อยู่ใน Discord เหรอ
โอ้พี่ อย่างน้อยพี่ ก็แบบโอ้โหสุดยอดแล้วพี่ของผมคนติดตามไม่ถึง10เลยพี่
เออเดี๋ยวก็ตามเรื่อยๆนะ ไหนตอนนี้
เออ
ในเพจพี่มีตอนนี้ในเพจพี่ตอนนี้อยู่ที่955คน ใกล้แล้ว1,000คนแต่ใน YouTube แค่300กว่าคนเอง Discord อ๋อ
เออมึงเข้ามารอหรือเข้าไป
Discord Discord ใครของกูเหรอ
ของมึงอะเออ
อ๋อ
กูอยากให้มันยิงแบบตอนกูวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
ไอ้เบอร์สามยิงเบอร์สองดิ
เอาเลยเพื่อน
สองเคาะ
เฮ้ยก็พูดเกิน
เบอร์ 4เดี๋ยวยิงเองพี่
สองเคาะ สองสองเคาะมันหน่อยนี่
ได้พี่เดี๋ยวผมจัดเองเดี๋ยวผมจัด
ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดอีกฝั่งเดี๋ยวตัวเดียวใช่ไหมยิงทิ้งยิงมันทิ้งก่อน
ไหนไหม
เออ
โอ้โห
ได้พี่ พี่เขาบอกว่าอะไร
รักกูชิบหายเลยเฮีย
เออ ก็เห็นมึงบอกเอออยากเดินเดินแล้วหน้ามืดจัดให้ แต่ถ้าเกิดแบบเหลืออีกฝั่งเหลือตัวเดียวใช่ไหมยิงทิ้งเลยแล้วก็ไปยิงอีกตัวนู้นให้ตาย เวท
โอ้หายไปไหนกันหมดแล้วยำบวกอ่ะ
อืม ซ้าย
ไอ้ตัวจริง
ซ้ายซ้ายนั่นในบ้านอะ โอ้โดนยิงแล้วไงเนี่ยนะ mark เหลือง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  โอ้ยน็อก
มาดิ
มีตัวเดียววะเอ้ยข้างล่างล่างบันไดบันไดสองตัวเลย ใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้าน นั่นแหละครบเลยสามตัวท้าย
เก็บแป๊บเก็บแป๊บ
มัน เบอร์สาม เบอร์สามก็อีกเบอร์สามอีกเบอร์สามวิ่ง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 มาที่บนหินซ้ายหินข้างล่างอ่ะเออ มันอยู่นอกวงอยู่ไม่เป็นไรได้เปรียบ เบอร์สี่แล้วลงเบอร์สี่ เบอร์สี่กด X เก็บปืนวิ่ง เออจะเร็ว กด X อ่ะกด
ผมไม่ได้ยินพี่ เด็กร้านเกมแย่งหูฟัง
อุ้ยอุ้ย โอ้ชุบแล้วชุบได้แล้ว โอ้ยน็อกอีกแล้ว
ร้านเกมแย่งหูฟังกูเอ้ย
ไปขึ้นมา
เร็ว
ต่อ
เฮ้ยจังหวะนี้ยิงเบอร์เอ้ยเบอร์สี่ฆ่าเบอร์สองทิ้งเลยยังไงก็
อย่า
ยังไงก็ชนะอยู่นอกวง อยู่นอกวงอยู่ เอายิงกันเอง
มันยิงผมมันยิง
อย่าอย่า
ไ
ตามยิงกูนะ
อ้แม่เอ้ย
เดี๋ยว มึงให้กูวัดกันมาก่อนสามตัวเซนไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องชุบพี่ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบพี่เล่นไปเลย
เล่นเล่นไปเลยเล่นไปเลยพี่
น็อก
พี่จะได้ชัยชนะผมเป็นแค่ตัวถ่วงพี่
แล้ว
เฮ้ยเองอย่าพูดอย่างนั้นเลยวะพี่เสียใจด้วย
เออว่าจากนั้นนี่มานักแข่ง E-sport ไหนว่ายิงน็อกหลายตัวไม่ตายตัวเลยวะเนี่ย
แต่เหี้ยอะไรพวก
อยู่หลังหินน่ะ น่า smoke แล้วเต็มตัวจะวิ่งแล้วแหละ เฮ้ยมันมีสี่ตัวไม่เหรอวะ
สาม
แล้วอีกตัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยสี่ดีเออสี่ดีเออ
เออเลขตัวอยู่ไหนอะเมื่อกี้เห็นเลขสาม เออมันจะ smoke มันจะออกซ้ายนะเต็มตัว
เพื่อสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเอาตัวนู้นว่ะไอเบอร์สามเอาตัวนู้นก่อนที่วิ่งไปเมื่อกี้ วิ่งไปไหนแล้ว ดูตัวซ้ายก่อนนั่นหลังหินนะหลังหินนะเห็นไหม เฮ้ยปล่อยไปตัวนั้นปล่อยมันชุบไป ขวาตัวนึงไงเมฆขวาตัวนึง
สามารถ
เออซ้ายเหลือซ้ายตัวนึงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ล็อก
ไอ้เบอร์สามเบอร์ตัวซ้ายก่อน อุ้ย เออ
ไปอยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ตรงเบอร์สามเนี่ย
หลังหินหลังหินนะ
หลังหิน ไปเลยไปบวกเลยนั่นแหละ โอ้ยสุดท้ายขวาบนขวาบน นั่นแหละวิ่งมาแล้วเอาเลยหลังเขาอีก จบ โอ้
ทำเป็นแหวนที่หัววะ
ขอบเองขอบเอง
โอ้